ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย และการตอบปัญหาในวันนี้ จะนำปัญหาของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยหอการค้ามาตอบอีกเช่นเคย นักศึกษาถามว่า ทำไมห้ามพระนุ่งกางเกงใน แต่ไม่ห้ามภิกษุณีนะที่จริงไม่ได้ห้ามนะฮะ คือเข้าใจว่าเรื่องเหล่านี้สมัยโบราณเนี่ยไม่มี เพราะเราดูพวกแขกส่วนใหญ่เขาก็ยังไม่ค่อยมีนะ ทีนี้เมื่อไม่มีมันก็ไม่ได้ ไม่มีทั้งห้ามและอนุญาต ทีนี้ปัญหาว่าเมื่อไม่มีทั้งห้ามและอนุญาตเนี่ย ถ้าคณะสงฆ์จะให้มีก็มีได้ เพราะที่จริงแล้วเนี่ยมัน ไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับพระวินัยแล้วก็เรียบร้อยด้วยซ้ำไป แต่เมื่อคณะสงฆ์ท่านไม่สั่งให้มี มันก็ ไม่มีก็ได้นะ ทีนี้ภิกษุณีเนี่ยคงจะไม่ห้ามอะไรเหมือนกันนะสมัยโบราณเนี่ย แต่ภิกษุณียังไม่มีนะเดี๋ยวนี้เข้าใจว่านักศึกษาจะไปมองแม่ชีเป็นภิกษุณี ภิกษุณีนั้น มีบริขารที่ค่อนข้างพิเศษ คือเกี่ยวกับบริขารที่เกี่ยวกับอกท่านก็เรียกผ้ารัดท่าน แล้วก็บริขารที่เกี่ยวกับเวลามีฤดู นะมีวินัยบัญญัติไว้เป็นพิเศษสำหรับภิกษุณี คือต้องมีบริขารเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งนี้มีแล้วเนี่ย สมมติเรามีภิกษุณีจริงๆเนี่ยคงไม่ห้ามหรอก แต่ทีนี้เมื่อไม่มีภิกษุณี แล้วก็ความเชื่อถือในสมัยนั้นมันไม่มีนะ ก็คงไม่มีเหมือนกันสำหรับภิกษุณี แต่แม่ชีก็มีได้นะแม่ชีเป็นอุบาสิกาเท่านั้นเองไม่ได้เรื่องอะไร คือปัญหาบางอย่างเนี่ยเราไป วุ่นวายกับเรื่องเหล่านี้มากไป พระเจ้าได้วางหลักเอาไว้เรียกว่ามหาประเทศ คือเรื่องทั้งหลายเนี่ยสามารถตรวจสอบเทียบเคียงได้ว่าอันนี้ใช้ได้ไหมอันนี้ใช้ได้ไหมกินได้ไหมกินไม่ได้มันจะบอกไว้เลยโดยกฎเกณฑ์ของวินัยก็เรียกมหาประเทศคือหลักอ้างอิงหลักเทียบเคียง เพื่อใช้ วินิจฉัยตัดสินสิ่งซึ่งเกิดขึ้นใหม่ๆ เพียงแต่ว่ายังไม่มีใครปรารภเรื่องเหล่านี้แล้วเคยเจอนะปัญหาเด็กๆแกถาม ก็ไปสอนนักเรียนที่สวสตรีวิทยาเนี่ย เธอถาม มาหนูรู้ได้ยังไงอะฮะคือพี่ชายเขาบวชแล้วก็ไปที่บ้าน ก็คงนั่งไม่เรียบร้อยอะไรเนี่ยนะฮะเด็กแกก็เกิดสงสัย เพราะจริงๆไม่มีห้ามและอนุญาตนะ ถ้าหากว่า จะให้มีคณะสงฆ์ก็ประกาศให้มีก็ได้นะแต่ว่ามันคงเสียความรู้สึกเยอะ เสียความรู้สึกเยอะแล้วมาว่าไม่มีก็ดีนะช่วยให้มีการระมัดระวังการลุกการนั่งการยืนการเดินเนี่ยจะได้ระมัดระวังสำรวมระวัง พระไม่ค่อยไปเจอไปชาวบ้านนะไม่ก็ต้องห่วงไง เพราะจริงๆแล้วเวลาออกนอกวัดมันก็ผ้าซ้อนตั้งหลายผืนเนี่ยนะ ข้อต่อไป นักศึกษาถามว่าการที่พุทธศาสนิกชนจะร่วมในพิธีของศาสนาอื่นจะเป็นเรื่องที่ผิดหรือไม่นะ หรือปัญหาว่าร่วมในเรื่องอะไรระดับใดมันก็แล้วแต่นะ อย่างว่าไปร่วมพิธีมิสซาของคริสต์เนี่ยมันก็หนักมือไปหน่อย หรือไปร่วมถือศีลอดของศาสนาอิสลามเนี่ยก็หนักไป แต่ชาวพุทธเราที่จริงเราไม่ถืออะไรนะเรื่องเหล่านี้ ก็สมัย ที่พระเจ้ายังทรงพระชนอยู่ก็เข้าร่วม สนทนาวิสาสะคุ้นเคยแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกับศาสนาพราหมณ์นะพวกพราหมณ์แต่ว่า มันไม่ถึงกับร่วมพิธีกรรม หรือการจะเข้าร่วมพิธีกรรมก็ออกจะหนักไป แต่มาก็เคยไปอบรมนักเรียนในโรงเรียนคริสต์แห่งหนึ่งยังนึกขำมานะฮะ เขาก็ซื่อดีนะพวกคริสต์นี่เป็นบาทหลวง คือก่อนที่จะมีการอบรมนักเรียนนะเขาก็ส่ง อะไรคำสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้ามา ให้นะให้มาอ่านด้วยเราก็นึกขำ เราก็รับไว้แต่เราไม่ได้อ่านนะ คือไม่ได้อ่านออกเสียงก็อ่านดูก็อ่าน เขาก็คงแสดงแบบมันยาก แต่เห็นว่า คือการมองเนี่ยเราต้องเข้าใจนะว่าการมองว่าเราเป็นนักบวชเนี่ย มันอยู่ที่หมู่ชาวพุทธมอง คือเราอย่าคิดว่าเมื่อเราเป็นพระแล้วทุกคนต้องมองเราเป็นพระมันไม่ใช่อ่ะ เราไปต่างประเทศเนี่ยเราก็คือคนคนหนึ่งที่แต่งตัวแปลกห่มจีวรแปลก โอ้นุ่งแต่งตัวแปลกนะฮะโกนผมบางทีก็ผมใหม่ๆก็หัวล้านอะไรแต่อะไรเนี่ยพวกฝรั่งก็สนใจ มันดูมันทึ่งแต่ว่ามันไม่ได้นึกว่าเราเป็นอะไรอะนะก็นึกว่าเป็นคนนะ เพราะฉะนั้นเราจะไปเอาจริงจังอะไรมากเกินไป ก็ปรับตัวอยู่ได้ก็ได้แค่นี้ ทีนี้ ถ้าพิธีที่เกี่ยวกับอะไรล่ะ ก็แต่งงานนะฮะซึ่งก็มีพิธีทางศาสนาอยู่ด้วยหรืองานศพหรืองานอะไรเนี่ย มันก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร เราก็เพื่อนฝูงกันนะทั้งพุทธทั้งคริสต์ทั้งอิสลาม ที่มันน่าน้อยใจก็คือว่า ตัวนักบวชในศาสนานั้นเป็นผู้นำในการทะเลาะใจเอง อาตมาเคยไปบรรยายที่ ก็เรียกว่าอะไรสภาการศึกษาคาทอลิก ตอนนั้นไปชุมกันที่ บางปู สว่างคณิวาส พูดเรื่อง ศาสนา กับอะไรนะ แล้วก็บอกที่จริงศาสนานั้นไม่มีปัญหาอะไร เพราะศาสนากับสันติภาพโลก คือก็ตั้งมาเองนะศาสนากับสันติภาพโลก แล้วก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ย ศาสนานี้ไม่มีปัญหา หรือศาสดาก็ไม่มีปัญหาศาสนิไม่ใช่ศาสนธรรมก็ไม่มีปัญหา ศาสนสถานก็ไม่มีปัญหา ศาสนพิธีก็ไม่มีปัญหาแต่มันยุ่งมากเลยคือตัวศาสนาบุคคล สร้างปัญหาที่สุดเลยคือศาสนาบุคคล ไม่เข้าถึงจิตวิญญาณของศาสนาเหล่านั้น แล้วก็ไปมีอำนาจไปรับผิดชอบต่อการบริหารพระศาสนา แล้ววันก่อนไปที่ วัดวังผู้ใส่ที่ จังหวัดเพชรบุรี เราคุยถึงวัดวัดหนึ่งนะฮะ สอบถามถึงวัดวัดหนึ่งอยู่ทางแถวเมืองกาญ ว่าเป็นไงเจริญก้าวหน้าไปยังไง ก็รับการเล่าว่า เขาประทำด้วยไฟฟ้า แล้วก็ให้ราษฎรไปตัดไม้มาตัวเองสร้างศาลา ราษฎรก็ไปสร้างบ้านนะ ราษฎรได้3 ต้นวัดได้2 ต้น ไม่ใช่วัดได้3 ต้นนะราษฎรได้2 ต้น โอ้อันนี้ก็สาหัสมากๆเลย อย่างนี้เราจะเห็นว่าไอ้สภาพจะเรียกว่า วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งมันก็มีข่าวว่าคงจะมีจริง ช่วยกันสร้างบาป แล้วไม่ใช่วิธีการทางศาสนา วิธีการศาสนาทำไม่ได้มันเป็นทรัพย์สินของรัฐนะ คืนไปตัดอย่างนั้นก็คือขโมยก็คืออทินนาทานแล้วก็คือปาราชิก นั่นขาดจากความเป็นพระไปเลย เพราะฉะนั้นเราลองสังเกตว่า ศาสนานี้ถูกใช้ไป เพื่อผลประโยชน์ของศาสนาบุคคลหรือศาสนธรรมองค์กรทางศาสนาเนี่ย ถูกใช้ไปเพื่อตอบสนองตัณหาของศาสนาบุคคล ที่มันเกิดปัญหานะในกรณีที่เกิดปัญหาเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเรามามองกันด้วยความเป็นมิตร แล้วไม่มีอะไรเลยนะคืออย่าลืมว่า ศาสดาทั้งหลายนั้นคือบรรพบุรุษมนุษย์ คนทุกคนในโลกนั้นได้รับ ผลของความดีงามจากศาสดาเหล่านั้น แน่นอนศาสนิกของเขานั้นรับโดยตรง แต่คนที่ไม่ใช่ศาสนิกก็รับโดยอ้อม ทุกคนต้องได้รับเหมือนการเสียภาษีนะทุกคน ก็เสียภาษี เพียงแต่ว่าเสียตรงหรือเสียอ้อมนะพระเองก็เสียภาษี ก็เสียทางตรงหรือทางอ้อม การซื้อของการหาของมาใช้สอยเนี่ยจริงๆก็มีภาษีอยู่ในนั้น ผลประโยชน์ที่เราได้รับ จากสังคม จากเพื่อนฝูงอะไรก็ตาม เพื่อเราสืบสาวไปแล้วเนี่ยจะพบว่ามันก็มาจากการปฏิบัติตามคำสอนในศาสนานั้นๆ มัน ก็น่าจะให้ความเคารพนับถือ แล้วก็ร่วมพิธีกรรมบางพิธีกรรมนะที่เขาไม่รังเกียจคือพูดเราเราไม่รังเกียจใครนะฮะ แต่ปัญหาว่าเขาอาจจะรังเกียจเราก็ได้ก็ต้องดูให้ดีกัน แต่เข้าใจนะว่าโอกาสต่อไปเนี่ย แต่ความรู้สึกรุนแรงทางศาสนานี่จะลดลงไป แต่มายังมองว่าต่อไปเนี่ยมันจะประสานประโยชน์กันทาง วัฒนธรรม ทางเศรษฐกิจนะทางการเมือง จะมีการประนีประนอมกันสูงขึ้น เรื่องศาสนาปล่อยให้เป็นเรื่องของศรัทธาเรื่องการประพฤติปฏิบัติของคนเหล่านั้นไป นะนอกจากว่า ศาสนิกในศาสนานั้นๆตัวโดยเฉพาะคือพวกนักบวชนะฮะตัวยุ่งเนี่ย จะนำพาให้เกิดความวุ่นวายขึ้นหรือไม่เท่านั้น แต่ยังมองอยู่ว่าต่อไปเนี่ยข้าวมันน่าจะเป็นอย่างนี้จะประสานกันด้วยวัฒนธรรม ด้วยผลประโยชน์ทางธุรกิจ แล้วด้วย การเมือง นะผลประโยชน์ทางการเมืองพูดง่ายจริงๆคือผลประโยชน์ทางการเมือง มันน่าจะประสานกันที่3จุดนี้ เพราะอะไรเพราะว่าคนจะสนใจศาสนาน้อยลงนะเพราะศาสนามันจะไปแทรกซึมอยู่ในวิถีชีวิต ในพวกวัฒนธรรมนะในพวกวัฒนธรรมในพวกเศรษฐกิจในพวกการเมืองเนี่ย ศาสนาจะอยู่ในแนวปรัชญา สูงนะฮะ คือเข้าใจเอาเองว่าต่อไป จะมีแนวโน้มอย่างนี้สูง เพราะอะไรเพราะเราดูจากพวกนักวิชาการอะไรต่ออะไรคนสำคัญเป็นนั้นมากที่ไม่รู้เรื่องศาสนา แต่เวลาท่านพูดท่านแสดงมันก็คือความคิดทางศาสนา วันก่อนยังคุยกับหมอคนหนึ่งเป็นหมอทางจิตเวชก็อธิบายเรื่องจิตสภาพจิตอะไรว่า เราเจอกันบอกนี่ที่คุณหมอพูดเนี่ยมาพูดได้นะ โดยไม่ต้องไปอ่านเลยว่าจิตเวชว่ายังไง เราจะพูดตามสภาพของปัญหาเพราะเรื่องที่คุณหมอว่าที่จริงพระเจ้าสอนไว้ทั้งนั้น แต่เราเพียงแต่เราไม่มีโอกาสเราไม่มีโอกาสที่จะไปคลุกคลีที่จะไปเกี่ยวข้องกับคนอาการโรคจิตอย่างนั้น เราก็มีโอกาสแสดงความเห็นไม่มีโอกาสไปพูด แต่ถ้าเรามีโอกาสเราก็ทำได้นะระดับหนึ่ง เราก็ไม่ใช่ผู้ชำนาญการในด้านนั้นแต่ว่าที่จริงๆแล้วเนี่ยศาสนานั้นจะต้องมี เพียงแต่ว่าอยู่ในฐานะอะไร เพราะศาสนาก็คือหลักของใจเป็นหลักของชีวิตแต่นะหลักของการคิด หลักของการปฏิบัติ ประการต่อไปนั้น นักศึกษาถามว่าทำไมการเทศการให้พรของพระใช้ภาษาที่ไม่ใช่ภาษาไทยธรรมดาที่ฟังแล้วเข้าใจได้เลย นะสามารถนำไปปฏิบัติทันทีแล้วพวกเขาจะเอาหลักที่ไหนไปดำเนินชีวิตที่เหมาะสมยกเว้นการบรรยายภาษาไทยอันนี้จริงๆนะมาว่าเป็นการหาเรื่องด่าพระเฉยๆนะ คือการสวดพิธีกรรมในเรื่องนิดๆไม่ได้มากอะไรเลยนะฮะ การสวด มนต์ของศาสนาทุกศาสนาเขาใช้ภาษาเดิมนะฮะ ไปแปลไม่ได้หรอก แปลแล้วต่างคนต่างแปลเลยมั่วกันหมดเลย ไม่มีศาสนาไหนที่เขาไปแปลออกไปแปลเพื่ออ่านนะฮะแปลเพื่ออ่าน แปลเพื่อทำความเข้าใจ นะเมื่อศาสนามันแพร่หลายไปแต่ไม่ใช่แปลเพื่อเอาไปสวดเพราะสวดแล้วมันจะไม่รู้เรื่องเลย ก็จะใช้การสอนการสนทนาการเขียนตำรับตำราไปนั่นก็คือสอนแล้ว เยอะแยะไปหมดเลยเราใช้สอนมากกว่าสวดเทียบกันไม่ได้เลยนะฮะเปอร์เซ็นต์นี้ แต่ว่าคนก็พยายามหาเรื่องค่อนแคะด่าว่าพระตำหนิพระอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นนะฮะ คือมันน่าจะเลิกได้แล้ว แต่ก็ไม่รู้จะว่าไงนะคือจากการสังเกตถ้าในวงวิชาการ นะในวงของนักเรียนนักศึกษาและคำถามในลักษณะนี้นี่จะเยอะตลอด30 กว่าปีมาแล้วที่ทำงานเรื่องนี้มันจะมีลักษณะอย่างเงี้ย ไม่ได้ประโยชน์อะไร ส่วนพิธีกรรมคือพิธีกรรม สวดก็คือสวดสอนก็คือสอนเทศก็คือเทศมันคนละเรื่องกันคนละรูปแบบกัน เพราะสวดเขามุ่งให้สงบ สอนเขามุ่งให้รู้นะ เพราะฉะนั้นถ้าจะตั้งใจประพฤติปฏิบัติแล้วขี้เกียจจะเอามันเยอะแยะไปหมดเลย ต้องฟังทางไหน รายการตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี